นาเรา โดยเฉพาะโครงการนี้ที่ ชะลอการขายข้าวที่ประกาศออกมาเนี่ยครอบคลุมข้าว เราทั่วประเทศภาคทั่วประเทศเนี่ยเลยชาวนาภาคมีความสุขแล้วก็น่าจะมีการ สร้างยุ้งฉางต่อไปปีนี้อาจจะไม่ได้ผล ก็จะพยายามส่งเสริมให้ชาวนาที่ปลูกข้าวชะลอการขาย
นะ ขอบคุณมากแล้วก็วันนี้ไม่ได้ต่างคนต่างฟังกันแล้วกันนะขอบคุณผมก็ขอบคุณท่าน เพราะว่าเราร่วมมือกันมาตลอดอยู่แล้วนะผมก็อยากจะให้ไม่ทำใจกันตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจบอกนะ ถ้าเรายังทำแบบเดิมทั้งหมดเลยนะ ก็เห็นได้ จาก ถ้าเรามีพื้นฐานไว้เดิมซื้อไม่หมดเพราะว่ามันต้องใช้ เอาไปฝากคลังเลยแล้วรัฐบาลแบ่ง แล้วท่านเก็บไว้ที่บ้านไอ้ที่เก็บไว้บ้านอะไร เก็บไว้สำหรับหนึ่ง ไว้ทำพันธุ์สองไว้แลไม่ต้องแบ่งละนี่หนึ่งส่วนสองส่วนคือ ผู้ประกอบการข้าวอะไรก็แล้วแต่เพราะมันมี
ครับใช่
ว่า คือมองให้มัน ผมเข้าใจทั้งหมดเลยนะ วันนี้ประเด็นของเราคือการแก้ปัญหาต่อเนี่ยต้องมีหลายเรื่อง
ครับท่านครับ
เกษตรซะเยอะนะ วันที่ลืมตาอ้าปากถ้าดี เราจะพอไหวแล้วแต่คนข้างล่างแย่เข้าใจไหม
พี่ครับถอยหลังหน่อยครับ
และขณะเดียวกันก็มี
พี่ถอยหลังเลยครับ
เราจะคุยกัน วันนี้ท่านบอกยกหนี้ทั้งหมดไหวไหมล่ะ ไหวก็ต้องเป็นให้มันรอที่
เดี๋ยวมีวิธีการกลับ
ยืดหยุ่นกันได้
ก็มีอะไรก็เราผ่านท่าน
จ้ะ มาเลย
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่เคยทิ้งท่านอยู่แล้วแต่ ทำให้มันถูก อ้าปากเลย
จอดเอง
อะไรถามไหน
ทะเลสาบสงขลา
เอาสงขลาเอาแล้วเรื่อง
โทรศัพท์ต่ำนิดนึงครับ
อะไร
นี่ปัตตานี
โทรศัพท์
ขอรอบเรื่องเลย
ปัตตานีปัตตานีนี่ปัตตานี
บางโครงการค้าง
วันนี้นาน้ำปัตตานีเนี่ยมาเริ่มทำของกรรมการสมาคมเป็นกำนัน เป็นโครงการ
ถ้าเงี้ยสำเร็จเขาคุยกันท่านลบจริงทุกวันนะเป็นห่วงนะมานี่ คือเห็นใจกันถ้ามันติติงทุกวันมันทำไม่ได้สักอัน คือปัญหาเราคือตรงนี้ความไม่ไว้วางใจมันเกิดมานานแล้วไงพอนี้จะทำอะไรมาทำไมไว้ใจกัน วันนี้ต้องดูว่าหนึ่งข้าวนาปีลดลงเท่าไหร่ต้องลดพื้นที่เท่าไหร่แต่ปลูกข้าวให้ได้ดีที่สุด เข้าใจไหมต่อไปเรื่องข้าวอีกสองครั้งคือข้าวนาปลังใช่ไหมข้าวยะสั้นเนี่ยถ้ามันปลูกเกินสองนะไม่ต้องพูดกันราคาตกอีก แต่ตรงนั้นที่มันเคยปลูกไว้3 หรือ 4อาจจะปลูกเป็นอย่างอื่นได้ไหม เนี่ยกำลังหามาตรการตรงนี้ช่วยเหลืออยู่โอเคไหม
ครับได้ครับได้
ไปเยี่ยม
ขอบคุณมากครับ
ฟังจริงทุกคนนะ
ครับครับ
จัดใจจริงๆ
ครับ
ไม่มีโกหก
แล้ววันนี้อีกอย่างหนึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ก็ไม่ได้มาเรา มาใน มนเรศวรเพื่อจะพัฒนาองค์กรชาวนาพัฒนาชาวนาให้ทำ
วันนี้มันจะมีองค์กรอะไรนะมันเยอะมาก
เชื่อมโยง ไม่ก็เยอะก็ว่าแต่ว่าของผมเนี่ย ทำ
ใช่ของท่านใหญ่สุดแต่มันมีเล็กๆน้อยๆที่มันพยายามที่
ได้
เขาออกมาพูดทุกวัน ทำไงจะดึงเขากลับมาเข้าใจสักทีเถอะ ถ้าไปเรียกอย่างนี้นะมันท้ายสุดมันพังทั้งหมด
ครับ
รัฐบาลไม่มีเงินละเงินให้ทำอย่างอื่นเยอะแยะไป เยอะแยะ ที่เหลือคือเรื่องมันเป็นเรื่องไปแล้วอ่ะ ว่าอะไร วันนี้แต่วันนี้ทำยังไง แล้วถ้าเราจะอยู่อย่างนี้นะเรียกกันตรงนี้